โอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถ BMW กับข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปี เริ่มแล้ววันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจิมมี่ครับ
จิมนะคะ
เราสองคนที่ปรึกษาการขาย BMW จาก Millennium Auto ครับ และในวันนี้ครับเราอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับผม จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึง สาม เมษายนนะครับ
และในงานนี้นะคะ เรานำรถมาจัดแสดงรวมทั้งหมดถึง ยี่สิบหก คันในพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตรนะคะ ซึ่งถือได้ว่าบูธของเราในปีนี้เป็นบูธที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และไฮไลท์ของเราในปีนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับคันแรกได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำผู้ช่วยของผมก่อน แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พี่จิมมี่ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กิ่ง BMW Genius จาก Millennium Auto ค่ะ
ครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กับรถ BMW ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ เนาะ ไหนน้องกิ่งลองบอกหน่อยครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรบ้าง
อ่าโอเค อย่างแรกเลยค่ะ พี่จิมมี่ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆนะคะ ที่ถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนาร่วมกับ BMW M ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าที่เหมือนรถแข่งเลยแรงมากๆเลยพี่จิมมี่
ครับผม สเปคเป็นยังไงบ้างเรื่องตัวเลข ตอนคันนี้แรงม้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะคันนี้นะคะ แรงม้าก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร
อ่า
แรงมากๆ พี่จิมมี่
แล้ว
ศูนย์ถึงร้อยนะคะ สามจุดเก้า วินาที
เยี่ยมเลยครับ และอย่างนี้เนี่ยผู้ชมจะต้องอยากทราบแน่เลยว่า range ในการวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยได้ประมาณกี่กิโลเมตรครับน้องกิ่ง
ค่ะ ก็คันนี้นะคะ range ของ ดับเบิลยู แอล ที พี นะคะ วิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ด้วยไฟฟ้าล้วนๆนะคะ รองรับการชาร์จทั้ง เอ ซี กระแสสลับนะคะ แล้วก็ ดี ซี กระแสตรงเลย อันนี้เลือกชาร์จได้หลายแบบเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคันนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
ใช่ค่ะ พี่จิมมี่ ก็มีมอเตอร์ สอง ตัวเลยค่ะ เคลื่อนสี่ล้อแบบอิสระ แบบอิสระจากศูนย์ถึงร้อยเลย แยกได้ในแต่ละล้อเลยค่ะ
อ่ายอดเยี่ยมไปเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันแรกเดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยครับ ถัดมากันเลยครับน้องกิ่ง คันนี้รุ่นอะไรครับผม
คันนี้นะคะ สี่ สาม ศูนย์ ไอ Convertible ค่ะ ที่เพิ่งมาใหม่ของเราเลยตัวร้อนแรงมากเลยพี่จิมมี่
อ่า มีข้อแตกต่างอะไรจากซีรีส์สี่ตัวก่อนบ้างครับ
ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ จะเป็น สอง ประตู สี่ ที่นั่งค่ะ แล้วก็เปิดประทุนได้ด้วยค่ะ
อ่า หลังคาเปิดประทุนได้ เป็นหลังคาผ้าใบหรือว่าหลังคาแข็งครับคันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหลังคาผ้าใบแล้วค่ะ มีข้อดีนะคะ น้ำหนักเบา แล้วก็จะช่วยให้ performance ของรถดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่าง headroom เยอะขึ้นด้วยพี่จิมมี่
ยอดเยี่ยมครับ อ่า
ใช่ Center of Gravity อะไรก็จะดีขึ้นค่ะ รถเกาะถนนมากขึ้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอยากรู้ว่าหลังคาเนี่ยครับใช้เวลาในการเปิดปิดประมาณกี่วินาทีครับน้องกิ่ง
ค่ะ อันนี้ใช้เวลาเปิดปิดเพียง สิบแปด วินาทีเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เราสามารถขับอยู่ก็เปิดปิดหลังคาได้เลย
อ่า
ด้วยความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
เรียกได้ว่าถ้ากำลังขับขับอยู่ฝนเกิดตกขึ้นมาไม่จำเป็นต้องหยุดรถนั่นเอง
อ่าใช่ ใช่
ยอดเยี่ยมครับ
หรือว่าเราจะเปิดสวยๆขณะขับอยู่ก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องจอดแล้วเปิด อันนี้เราขับอยู่ก็เปิดโชว์ได้เลย
อืมก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองรถที่เป็น convertible เปิดประทุนอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม แล้วเดี๋ยวมีคันไหนอีก เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ คันต่อไปกันเลยครับน้องกิ่ง มาที่รุ่นใหญ่บ้างครับ คันนี้รุ่นอะไรครับน้องกิ่ง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ็กซ์ หก xDrive สี่สิบ ไอ M Sport นะคะ เป็น the first sport activity coupe in the world เลยค่ะ ก็เป็น เอสเอ
อ่า
ซี คันแรกของโลกเลย
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถทรงสูงแบบนี้ แล้วเป็นคูเป้เนี่ย เอ็กซ์ หก จะเป็นรุ่นแรกที่ทำออกมา
ถูกต้องค่ะพี่จิมมี่
ครับผม และคันนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปจากรุ่นเดิมบ้างครับ
ค่ะ คันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คืออัปเกรดเครื่องยนต์มา คันนี้จะมีความแรงมากขึ้นค่ะ ก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะพี่จิมมี่
อ่า
แล้วก็ช่วงล่างจะได้เป็นถุงลมสี่ต้นเลย
ยอดเยี่ยมครับ
ก็นุ่มที่สุดแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็ปรับแข็งอ่อนตามโหมดการขับขี่ได้ แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆครับน้องกิ่ง คันนี้ครับ ราคาลดลงมาครับ เหลือเพียง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในงานนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้ครับผมจำเป็นต้องมีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนครับ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ พร้อม BMW Product Genius จาก Millennium Auto ครับ
ครับผม แล้วน้องพร้อมครับ ด้านหลังของเรานี่สีสวยๆแบบนี้รุ่นอะไรครับผม
ครับ คันนี้นะครับ เอ็กซ์ สี่ เอ็ม Competition นะครับ มาพร้อมกับสีเจ็บๆแบบนี้เลยครับพี่จิมมี่ ชื่อสีว่า Sao Paulo Yellow ครับผม
อ่า แล้วผมอยากทราบครับว่าตัว เอ็กซ์ สี่ เอ็ม เนี่ยต่างกับ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปกติยังไงบ้างครับ
โอเคครับ เอ็กซ์ สี่ เอ็ม นะครับ ต่างจาก เอ็กซ์ สี่ ปกติยังไงนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ สี่ เอ็ม นะครับ Competition คันนี้นะครับ ถูกแยกโรงงานผลิตครับ มีการเซ็ตช่วงล่างใหม่ จูนเครื่องยนต์ใหม่ ทุกอย่างไม่มีอะไรเหมือน เอ็กซ์ สี่ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงกว่านะครับ ขับดีกว่า สนุกกว่าแน่นอนครับ
เรามาดูเรื่องตัวเลขกันนิดนึงเครื่องยนต์ของคันนี้ทำได้ยังไงบ้างครับ
ครับ เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ M-Power นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หก สูบนะครับเรียกกำลังแรงม้าได้สูงสุด ห้าร้อยสิบ แรงม้านะครับทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่ วิเท่านั้นเองครับพี่จิมมี่
โอ้โหยอดเยี่ยมครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับกำลังสนใจรถ เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับสมรรถนะที่เต็มเปี่ยมแบบนี้เนี่ยต้องคันนี้เลยใช่ไหมครับน้องพร้อม
ใช่ครับพี่
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันต่อเลยครับ
ไปเลยครับ
มาชมคันถัดไปกันเลยครับผมคิดว่าหลายๆคนนะครับที่พูดถึง BMW เนี่ยจะต้องคิดถึงรถรุ่น flagship ของ BMW นั่นก็คือรถรุ่นนี้นั่นเองใช่ไหมครับน้องพร้อมคันนี้คือ
ครับผม คันนี้นะครับคือ เซเว่น Series ครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยครับมี สอง เครื่องยนต์ให้เลือกด้วยกันนะครับก็คือเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์ plug-in Hybrid นะครับ
ครับผมและด้านหลังเราตอนนี้เป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ plug-in Hybrid ครับ
อ่า
นะครับ
ซึ่งตัว plug-in Hybrid เนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถที่จะวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ด้วยใช่ไหมครับน้องพร้อม
ใช่ครับพี่จิมมี่นะครับตัวนี้นะครับสามารถวิ่งในไฟฟ้าล้วนๆนะครับประมาณ สี่สิบห้า กิโลนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ด้วย
อ่าแล้วกำลังของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรุ่นนี้
นะครับ ถ้าเป็นตัว plug-in Hybrid นะครับแรงม้าสูงสุดที่เขาทำได้นะครับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวดีเซลนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้แรงแน่นอน
ครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยผมได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว plug-in Hybrid ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
ถูกต้องครับเกาะถนนนะครับแต่ยังเรียบหรูนะครับเพราะว่ามากับพร้อมช่วงล่างถุงลม
อ่าช่วงล่างถุงลมทั้งสี่ตำแหน่ง
นะครับ ถูกต้องครับผม
ให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถผู้บริหารนะครับที่สามารถนั่งด้านหลังก็ได้หรือว่าขับอยู่ด้านหน้าก็ยังให้ความรู้สึกที่สนุกอยู่เนี่ย เซเว่น Series ตอบโจทย์ของคุณแน่นอนครับผมแล้วก็เดี๋ยวคันถัดไปเนี่ยเดี๋ยวไปพบกับน้องจิมกันต่อได้เลยครับ
ขอบคุณจิมมี่ด้วยนะคะ และตอนนี้จิมก็อยู่กับน้องไทย Product Genius อีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับไฮไลท์อีกตัวสำคัญของงานนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือตัว เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ค่ะ
ครับผม
คันนี้เนี่ยมีอะไรแตกต่างกับซีรีส์สี่ยังไงคะน้องไทย
แน่นอนครับผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนชอบรถซีรีส์สี่แต่อยากได้ความแรงแบบ เอ็ม สี่ นี่เลยครับ เอ็ม สี่ สี่สิบ ไอ เพราะคันนี้ครับเป็นรถที่อยู่ในกลุ่ม M Performance ได้เทคโนโลยีจาก เอ็ม สี่ นะครับคือเครื่องยนต์นะครับทำให้รถคันนี้สามารถรีดแรงม้าสูงสุดได้ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า และมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ทำให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมครับดังนั้นคันนี้ถือเป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคันของ BMW ครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ และสีที่เราเห็นอยู่สีนี้คือสีอะไรคะ
คันนี้คือสีพิเศษครับกับ Aventurine Red นะฮะ เอ็ม สี่ สี่สิบ ไอ มีทั้งสิ้น สี่ สีครับ ขาวดำแล้วก็ M Brooklyn Grey อีกหนึ่งคัน อยากจะบอกพี่ซิลินนะครับว่าคันนี้มีแค่ สิบ คันเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากได้อยากหล่อก่อนใคร เดินเข้ามาหาเรานะครับเซลล์ Millennium Auto ได้ทุกสาขา หรือติดต่อได้ที่ หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ
เชิญครับ
ขยับจากรถ Performance Car มาที่รถที่ขายดีที่สุดของ BMW กันบ้างนะคะ นั่นก็คือ BMW เอ็กซ์ วัน ค่ะ เดี๋ยวให้น้องไทยลองอธิบายนิดนึงว่าทำไมคันนี้ถึงเป็นรถที่ขายดีที่สุดคะ
ครับ เพราะว่าคันนี้เป็นน้องเล็กสุดของ BMW ครับ หรือว่า เอส เอ วี Sport Activity Vehicle นะครับ เป็นรถที่เน้นในอรรถประโยชน์ในการใช้งานอเนกประสงค์ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ แก๊งเพื่อนขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ
หรือคุณจะเป็นคนชอบทำกิจกรรมก็แล้วแต่นะครับ ก็จะตอบโจทย์เลยครับ
อืม แล้วในเรื่องของอัตราประหยัดคันนี้เป็นไงบ้างคะ
คันนี้เป็นเครื่อง ยี่สิบ ดี ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ ประหยัดสูงสุดที่ สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้โห
ซึ่งคันนี้ครับ เป็นรถที่ขายดีที่สุดอย่างที่บอก และคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมคุณไม่เลือกคันนี้ เพราะเขาตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ
ใช่แล้วค่ะ เราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ
เชิญครับ
และตอนนี้จิมก็อยู่กับคุณจัมโบ้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูรถ เอ็กซ์ สี่ แอล ซี ไอ กันค่ะ คุณจัมโบ้ลองอธิบายนิดนึงว่าคันนี้มันต่างกับตัวโฉมเดิมยังไงบ้างคะ
ครับตัว เอ็กซ์ สี่ แอล ซี ไอ ตัวใหม่ครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงกระจังหน้าใหม่ครับทำให้ดูกระจังหน้ามีมิติมากขึ้นครับ
อืม
รวมถึงรูปทรงของไฟหน้าครับมีการเปลี่ยนรูปทรงภายในทำให้ตัวรถดูมีความโปร่งขึ้น แล้วก็ตัวลายล้อมีลายใหม่ขึ้นครับเป็นลาย Double Spoke ครับ
แล้วในส่วนของห้องโดยสารภายในอะค่ะ ไม่ทราบว่ามันมีเปลี่ยนอะไรบ้างไหมคะ
ภายในครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุตัวถัง trim ภายในครับเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ครับทำให้ตัวรถมีความรู้สึกเหมือน feel รถสปอร์ตมากขึ้นครับ
อืมโอเคค่ะ งั้นเราไปชมคันสุดท้ายกันเลยค่ะและตอนนี้จิมก็อยู่กับรุ่นที่ถือว่าเป็นเรือธงของ BMW เลยนะคะ นั่นก็คือ BMW Series ห้า นั่นเองค่ะ คุณจัมโบ้อธิบายให้เราฟังนิดนึงว่าคันนี้จุดเด่นมีอะไรบ้างค่ะ
ครับยินดีครับ คันนี้ครับจะเป็น ห้าสามศูนย์ อี M Sport ครับเป็นเครื่องยนต์ plug-in Hybrid ครับตัวแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าครับและเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่เต็มครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตรด้วยไฟฟ้าครับ
อืมตอนนี้ไฟฟ้าเรียกว่ามาแรงมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านยังคงอยากจะได้รถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปล่ะคะคุณจัมโบ้
ครับเรายังมีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะมาในรหัส ห้าสองศูนย์ ดี ครับกำลังเครื่องยนต์ของเครื่องยนต์ดีเซลครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับเครื่องยนต์ดีเซลอัตราดีมากครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ
โอเค ต้องขอขอบคุณคุณจัมโบ้มากๆเลยสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับไฮไลท์ทั้งหมดที่เราพาไปชมกันเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่ายังมีอีกมากมายหลายรุ่นเลยนะคะ แล้วสำหรับโปรโมชั่นในงานนี้มีอะไรกันบ้างคะคุณจิมมี่
ครับผมสำหรับโปรโมชั่นในงานนะครับ บี เอส ไอ สูงสุด สิบ ปีสำหรับ BMW เอ็กซ์ วัน ครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ประกันภัยสูงสุดถึง สาม ปีนะครับสำหรับทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันครับสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจรถ BMW อยู่พลาดไม่ได้แล้วครับสำหรับงานนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะ สามารถเข้ามาติดต่อที่ปรึกษาการขายของ BMW Millennium Auto ได้ทั้งที่งานและที่โชว์รูมทุกสาขานะคะ หรือติดต่อผ่าน หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีครับ